สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะผู้ที่เขาเพจเนาะประดามาลาเดอร์มื้อนี้เฮามีร้านแนะนำสำหรับขนมจีนแบบบ้านๆเนาะเส้นงาม เหนียวนุ่มเนาะสำหรับบ้านนาซุ่ม ตำบล <laughs> ตำบลกองโพนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งเส้นข้าวปุ้นก่อนนิดนึงพี่น้อง เนาะให้เบิ่งเส้นข้าวปุ้นซื้อก็คือกิโลหนึงก็บ่แพงเนาะยี่สิบกว่าบาทยี่สิบห้าเนาะกิโลยี่สิบห้า แม่นบ่ครับ
แม่น
ยี่สิบห้าบาทเนาะกิโลนึงหรือว่าผู้ใดอยากสั่งแบบ เป็นแบบหลายๆกิโลเนาะก็มีแล้วก็เพิ่นก็ขายน้ำมานำถุงเท่าไหร่ก่อนนี่
สิบบาทค่ะ
ถุงละสิบบาทมีน้ำไก่น้ำปลาแล้วแต่มื้อนะครับ เนาะเฮากลับมาเบิ่งตัวนี้เป็นตาสั่งเด้อพี่น้องตาสั่งแบบบุกเบิกอีหลีแบบยาวนาน <laughs> ตัวนี้คืออ่ะบางคนแบบจะสั่งเนาะมันก็งามเส้นใหญ่เหนียวนุ่มอ่ะสุดใดผู้ใดเป็น เป็นเจ้าของสูตรแม่เสิร์ชบ่ ใส่ยายเสิร์ชอยู่พุ่นบ่ยายเสิร์ชอ่ะยายเสิร์ชเป็นจังไดยายเสิร์ช
ขายดีค่ะ
ขายดีค่ะตัวนี้ขายมาได้จักปีแล้ว
ห่วยเก้ากว่าปีแล้วค่ะ
ขออนุญาตเด้อ
เข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลย
ฮะ
เก้ากว่าปีแล้วค่ะ
ทราบกว่าปีแล้วซ้ำอายุเนาะอายุยังสาวอยู่
อายุหกสี่
ตอนนี้อายุหกสิบสี่ปีเนาะ
แม่
ตัวนี้เป็นคุณลูกบ่ผู้นี้
เป็น
เป็นลูกมืออยู่ในหมู่บ้านบ่อ่าตัวนี้ลูกหลานคุณพี่ยังนี่ผู้นั้น
ลูกหลาน สายพิน
อ่าพี่สายพินเนาะเป็นลูกมือ ขายอยู่ในบ้านนาซุ่ม กองโพนอำเภอเขมราฐของเฮาเนาะตัวนี้จะเป็นการดังไฟคือดังถ่านแม่นบ่ อ่าดังฟืนเนาะดังฟืนดังถ่านที่ต้มแป้งนะพี่น้องนะเพิ่นจะต้มก่อนตัวนี้เบิ่งเอาไปเฮ็ดฝุ่นได้ เนาะลงหมู่แบบบ้านๆเฮานี่แหละ ยังเกาะ <laughs> เนาะก็มาเฮ็ดเพราะว่าหนึ่งแรกก็คือบ้านเฮาเฮ็ดซ้ำที่เฮาเฮ็ดได้ มันก็จะมีความสะอาดแล้วก็ อ่าเป็นบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องผู้ใดที่ว่ายอมรับได้เพราะแบบนี้ก็สามารถมาซื้อแต่ว่ามันก็สะอาดอีหลีเนาะ อ่าเขาเรียกว่าภูมิทัศน์เพิ่นก็เช่าบ่หรือจังไดคือเจ้าของ
เศร้าจ้ะเศร้าเศร้า
ตัวนี้เป็นที่เช่าเนาะพี่น้องอ่าเขาเรียกว่าเป็นเพิงเนาะเป็นเพิง
มาไง
อ่าเพิงหมาแงน <laughs> แต่ว่าข้าวปุ้นเพิ่นก็แซ่บเพราะเคยซื้อไปแล้วเนาะ ซื้อไปแล้วเหนียวนุ่มแล้วก็เส้นใหญ่เบิ่งพี่น้องเส้นใหญ่อีหลี เนาะเส้นใหญ่มากๆเหมือนเป็นเข่าเลยเด้คล้ายๆเข่าเนาะ
ข่าวข่าว
เส้นมันน่ะเป็น
ข่าว
เป็นเข่าแต่ว่าเอาเข่ามาเฮ็ดแป้งบางคนเป็นแป้งอีกแบบนึงก็จะเป็นเส้นขาวๆน้อยๆแบบเดียวก็มีแม่นบ่
มีแบบแล้วแต่ลูกค้าสั่งเส้นใหญ่เส้นน้อย
อืมเส้นใหญ่เส้นน้อยตัวนี้คือเป็นเส้นเส้นใหญ่แบบบ้านเฮานะครับแบบสมัยก่อนเนาะที่หาบขายจังซี่นะ มีเสือเล่าขายได้เนาะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น วัด ศรีมงคลนาซุมเนาะผู้ใดเข้ามาก็จะเป็นเส้นนี้ข้ามสะพานมาปุ๊บเจอเลยนะครับ เนาะข้ามสะพานมาเจอเลยสำหรับ ร้านขายขนมจีนยายเสิร์ช เพิ่งหมาแงนแบบนี้นะ เนาะแบบนี้เพิ่นก็เช่าอยู่นะพี่น้อง เพิ่นเช่าอยู่เนาะก็คือค่าเช่าก็มี ค่าขายพอได้ เลี้ยงชีพของตัวเองเนาะบ่ให้ทุกข์บ่ให้ยาก เนาะยายเนาะโอเคอ่ะผู้ใดสนใจ ติดต่อได้เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
หกสี่เก้าห้า
หกสี่เก้าห้าโทรหาแม่เสิร์ชโลดเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ขนมจีนแซ่บๆเนาะอยากให้เพิ่นเฮ็ดแบบเป็นน้ำนำก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบส่งเส้นจักกิโลสั่งได้เลยเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ